เปิดการแข่งขันหัวหิน Music Contest สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศค่ะ
เหนือสุดนี่
ที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการแข่งขันหัวหิน Music Contest สองพันยี่สิบห้า ในการแข่งขันรอบเซมิไฟนอล จัดโดยเทศบาลนครหัวหินร่วมกับศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน จัดโครงการประกวดวงดนตรีสากลสมัครเล่นครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง มีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีนครหัวหิน ขึ้นกล่าวรายงานการจัดงาน ร่วมด้วยรองนายกเทศมนตรีนครหัวหิน ประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แขกผู้มีเกียรติ รวมทั้งผู้ปกครองนักเรียนที่เข้าร่วมชมและเชียร์ร่วมเปิดงานเป็นจำนวนมาก ได้รับการสนับสนุนสถานที่จัดการแข่งขันจากนายเศรษฐศักดิ์ลาทอง ผู้จัดการศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน โดยปีนี้เปิดรับสมัครวงดนตรีเยาวชนอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปี ทั้งในพื้นที่และจากทั่วประเทศ ชิงเงินรางวัล สามแสน บาท พร้อมถ้วยรางวัลจากนายกเทศมนตรีนครหัวหิน โดยวงดนตรีที่ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท พร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เงินรางวัล เจ็ดหมื่น บาท รองชนะเลิศอันดับสอง เงินรางวัล ห้าหมื่น บาท รองชนะเลิศอันดับสาม เงินรางวัล สามหมื่น บาท รองชนะเลิศอันดับสี่ เงินรางวัล สองหมื่น บาท นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษสำหรับยอดผู้ติดตามผู้ชมมากที่สุด หนึ่งหมื่น บาท รางวัลนักร้องยอดเยี่ยม หนึ่งหมื่น บาท และนักดนตรียอดเยี่ยม หนึ่งหมื่น บาท วันนี้มีวงที่ผ่านเข้ารอบเซมิไฟนอลเมื่อวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม หนึ่งร้อยวง โดยจะมีวงที่เข้ารอบชิงชนะเลิศเพียง ยี่สิบ วง การตัดสินในวันนี้ได้รับเกียรติจากครูเดี่ยวรับพงษ์วงศ์ประเสริฐ คุณบอล ซีทีมิวสิก นันทวุฒิแสงสอน และครูโอ๊คอัชชาอังสุสิริพงศ์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิร่วมการตัดสิน ทั้งนี้จะเหลือเพียง ยี่สิบ วงสุดท้ายที่เข้าสู่รอบตัดสินชิงแชมป์หัวหิน Music Contest สองพันยี่สิบห้า ในวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันนั้นห้างจะต้องแตกอีกครั้ง เพราะการตัดสินนั้นจะได้รับเกียรติจากคุณหนึ่งจักรวาลและคุณจ๊อบเบสรูมออดิโอ จะมาร่วมเป็นกรรมการตัดสิน ซึ่งทั้งสองท่านจะสร้างพลังใจและจะสร้างความมุ่งมั่นให้กับวงที่เข้าแข่งขัน ถือเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับวงดนตรีทุกวงที่เข้าร่วม ชิงความเป็นแชมป์รายการหัวหิน Music Contest สองพันยี่สิบห้า อย่างแน่นอน